โควิดมันติดสัน เอซีฉันก็รู้
อ้าวสำหรับวันนี้ครูก็จะมาสอนเกี่ยวกับพจน์ของลำดับเลขคณิตนะครับ ที่กำหนดให้ว่ามันหากันยังไง อย่างเช่น ข้อที่หนึ่งนะครับ วิธีทำเขาบอกว่าให้เราหา เอ สาม นะครับ ก็คือหาพจน์ที่สามนั่นเอง
ส่วนเล่นเกมบ่เล่นเด้เพื่อน
พจน์ที่สามนะครับ โดยเขาบอกว่า เอ หนึ่ง มีค่าเท่ากับสี่ ก็แปลว่าจุดเริ่มต้นของเราก็คือเลขสี่นะครับ D ก็คือสาม แปลว่าให้เราเอาสามมาบวกกันไปเรื่อยๆนั่นเอง อย่างเช่นเรารู้แล้วว่าตัวแรกเป็นเลขสี่ ตัวที่สองเราจะรู้ได้ยังไง แล้วก็เอาสี่นะครับไปบวกกับค่า d ก็คือเลขสาม สี่บวกสามก็มีค่าเท่ากับเจ็ด ก็แปลว่าตัวเลขตัวที่สองก็จะเป็นเจ็ดนั่นเอง
ดีแล้ว
ตัวที่สามเราก็เอาเจ็ดบวกสามนะครับ ก็มีค่าเท่ากับสิบ อ่าโจทย์ก็ถามว่าหาพจน์ที่สามคือหาตัวเลขลำดับที่สามนั่นเอง ก็คือเลขอะไรครับ เลขสิบนั่นเอง อ่า แล้วก็ตอบเลยนะครับว่า ตอบ เอ สาม มีค่าเท่ากับสิบ อย่างนี้
ขอบคุณนะน้องพศ
มันก็จะมีวิธีการใช้สูตรช่วยนะครับ สูตรมันก็จะมีว่า
หาไว้เขาเชิญเก้าโมงนี้
เอ เอ็น จะมีค่าเท่ากับ เอ หนึ่ง บวกวงเล็บ n ลบหนึ่ง d
ห้องเรียน
นะไหนลองมาทำตามสูตรซิว่ามันจะได้ค่าเหมือนกันหรือเปล่า
พศ
เอ หนึ่ง ของเราก็คือเลขสี่นะครับ บวกกับ n ลบหนึ่ง
มีเสื้อใส่กับเขาแล้ว
n ก็คือจำนวนที่เราต้องการหานั่นเองก็คือ n อะไรครับ คือเลขอะไรครับ เลขสามนะแล้วก็แทนตัวเลขครับเป็นสามลบกับหนึ่ง ค่า d ก็คือ d ก็คือเลขสามนะครับ อ่า ลองคำนวณออกมาดู ก็จะกลายเป็น
โกหกเราหรือเปล่า
สี่บวกกับสามลบหนึ่งก็เป็นสอง สองคูณสามก็เป็นหก อืม ก็เท่ากับสิบ มีค่าตรงกันนะครับ
เอ๊ะนี่มันเก้าอี้
อ่า ทีนี้เราลองไปทำข้อต่อไปกันดู ดูข้อสองนะครับ ข้อสองเขาจะบอกว่า อ่า เอ สิบสอง เมื่อกำหนดให้ อ่า เมื่อให้ ให้ เอ หนึ่ง มีค่าเท่ากับเจ็ด แล้วก็ d d มีค่าเท่ากับลบสาม
รู้สึกว่าเสื้อตัวนี้ต้องใส่เผื่อโต
เอ หนึ่ง ก็เปรียบเสมือนพจน์แรกนะครับ ส่วนค่า d ก็เปรียบเสมือนระยะห่างระหว่างแต่ละพจน์นั่นเอง อ่า ทีนี้เราจะมาลองใช้สูตรทำเลยนะครับ
เอาเขาให้เขา
วิธีทำ
เสื้อเผื่อโต
อ่า เขียนมาเลยว่าจากสูตร
สวัสดีค่ะ
a n มีค่าเท่ากับ a หนึ่งบวกกับ n ลบหนึ่ง d
อัน เสื้อเผื่อโต
ก็จะมีอันนี้เราหา a สิบสองนะครับนะ a สิบสอง ก็จะมีค่าเท่ากับ a หนึ่งก็คือเลขอะไรครับ เลขเจ็ดนั่นเอง เลขเจ็ดบวกกับ n ลบหนึ่ง n ของเราก็คือเลขสิบสองนะครับ ก็คือสิบสองลบหนึ่ง
เผื่อโต
คูณกับ d d คืออะไรครับนี่ d ก็คือลบสาม
ใส่เบอร์ S เลยนะนี่ เบอร์ S เลยนะนี่
เออก็โอเค
มันเผื่อโตที่ไหน
แล้วก็คำนวณตัวเลขออกมานะครับ
ขอบคุณน้องปสที่สั่งให้นะครับ
ก็จะกลายเป็น เจ็ดบวกกับสิบสองลบหนึ่งก็เป็น สิบเอ็ด
ไม่ไม่เข้าเข้าหรอก
สิบเอ็ดคูณ คูณกับอะไรครับลบสามนั่นเอง ก็จะมีค่าเท่ากับ
เออเอาเข้าอีกก็รัด
เจ็ดบวกกับ
รัดหลังโอ้ย
สิบเอ็ดคูณสามก็เป็นสามสิบสามก็ติดลบนะครับ
พูดกับ
เป็นลบสามสิบสาม
ไอ้พูดกับกิ๊กบ่อยนะ รัดอันนั้นแหละก็เลย
อ่าเจ็ดบวกลบสามสิบสามก็จะเป็นลบเท่าไหร่ครับ
พูดบ่อยไง สั่งซื้อกางเกงสแล็กเขาก็เลยถามว่าทำไมสั่งเยอะเลยบอกอ๋อมันรัด
อ่าติดเครื่องหมายลบไปก่อนเลย ลบยี่สิบ
นั้นแล้วก็เลยต้องเปลี่ยน
ยี่สิบหกนั่นเองลบยี่สิบหก
ก็เลยติดปากพูดกับกิ๊กมาขอโทษนะมิวสิ
เพราะว่าลบ ยี่สิบหก ลบเจ็ดก็เป็นลบสามสิบสามนั่นเอง
ดีกว่านี้ก็บ่ได้หรอก
แล้วก็ตอบนะครับ
มาถึงข้อหกสิบแล้วนะ
ตอบ a สิบสองก็จะมีค่าเท่ากับ ลบยี่สิบหกมาทำข้อต่อไปนะครับ ข้อที่สาม เดี๋ยววันนี้ครูจะทำเป็นตัวอย่างให้ดูสักสามข้อนะครับ
คือเครื่องไหนที่มันเคยเข้า
สามก็จะบอกว่า a ยี่สิบนะครับ เมื่อให้
ก็ยังไม่ได้เปลี่ยนอันนี้
ให้ a หนึ่งมีค่าเท่ากับ เศษสี่ส่วนห้า แล้วก็ d นะครับ d มีค่าเท่ากับลบหนึ่ง
เน็ตใครวะ
ใช่ใช่
กากจัง
ก็
มาทำกันดูกัน แล้วก็เขียนนะครับจากสูตร
น้องนุชสอนออนไลน์อยู่ปะ
ครับทำวิดีโอสอนนะครับจากสูตรนะครับแล้วก็เขียนเป็น
น้องชมว่า ที่จะ ให้นุกไปยกกันเลยนะที่เดิม
ยกอะไร
โต๊ะโต๊ะฟ้าอยู่ห้องนี้แล้วก็พี่เห็นแล้วโต๊ะตัวหนึ่งอยู่ห้องสวด
ได้ครับ
โต๊ะยกยกไปห้องเก็บเหมือนเดิมนะมันจะมีแปดตัวนะ
ตอนไหนครับ
ตอนในโน้ตสะดวกก็ได้หาดีน้อยนะ
มันมีเยอะไหมครับเนี่ย
โต๊ะอยู่ห้อง เพิ่งย้ายมานี่อีกตัวหนึ่งแล้วก็อยู่ห้องสวดตัวหนึ่งมีมีแค่สองตัว โต๊ะสมัยกีฬาสีนะมันมีแปดตัวนะ
ครับผม
ที่ห้องห้องเราสอนนะ
อ่าแล้วก็มาทำต่อนะครับ ข้อนี้เขาบอกว่าระดับที่ยี่สิบนะครับ
โน้ตสอนอยู่ปะ
ก็คือ a ยี่สิบ
เอา
ก็จะมีค่าเท่ากับ a หนึ่ง อ่าดูค่า a หนึ่งของเรา ก็คือเศษสี่ส่วนห้า
จ้ะเมื่อเช้าที่
เศษสี่ส่วนห้าบวกกับ n ลบหนึ่งก็คือเอายี่สิบลบหนึ่งนะครับยี่สิบลบหนึ่งก็เป็นเท่าไหร่ครับ
ไปอันนั้นให้เราไปถอดสอบตัวนี้
เป็น สิบเก้า นั่นเอง คูณกับ d ก็คือลบหนึ่ง
โอ้ยสุขมาโหลดมันพอได้เป็นอย่างดอกสุมาโหลดนะวะ
อืมโอเคนะครับ
กินไม่ไหน
สามทับหกกับสามทับเจ็ด
อ่า สิบเก้าคูณลบหนึ่งก็เป็นเท่าไหร่ครับ
เราแค่ไหนเส้นก่อน
เพิ่นเสร็จแล้ว
เป็นเศษสี่ส่วนห้า
อันข้างหลังนี่ สำเนาคู่ฉบับ
ยังไม่เซ็นเหรอคะ
สิบเก้าลบหนึ่ง
พี่ไหนมีสองชุดค่ะ
สิบเก้าคูณกับลบหนึ่งก็เป็นลบสิบเก้านะ แล้วก็เขียนเป็นลบสิบเก้าเลย
เอ้าเขาเฮ็ดหยังกันนี่ฉันก็บ่
รายงานสนสภายในไม่มีนะคะเฮ็ดจังไหน
ไปได้โมงไกลโมงบอก
อันนี้ก็เป็นเศษส่วนครับ
รายงานว่าใครเป็นแก้ของเราบ้างค่ะถ้าไม่มีเราก็เขียนว่าไม่มีนักเรียนมาติดต่อขอ
เราก็ต้องทำ ส่วนให้มันเท่ากันซะก่อน
อ๋อ
แก้ค่ะ ก็คือรายงานว่าเรามีเด็กมาไหมถ้า
อันนี้ก็จะเป็นส่วนห้า อันนี้ก็จะเป็นสิบเก้าคูณกับห้านั่นเอง
อ่าที่เคย ปริ้นให้ตอนวันประชุมแล้วค่ะที่เป็นรายชื่อทั้งหมดนะคะที่ติดของพี่ไหนนะคะ พี่ไหนมีคนมาติดต่อไหมคะ
ไม่มีเลย
ถ้าไม่มีหนูเดี๋ยวหนูปริ้นให้ใหม่ค่ะถ้ามีมันจะเป็นมันจะหายไป
ข้อสอบเราจะไปเข้าร้านไหน
เอาพี่เชษค่ะ
ฮะ
ถ้าได้คุยกับพี่เชษ
ไปจะเข้าร้านไหน
อ่าหนูต้องปริ้นรายชื่อออกมา
ก็จะกลายเป็น สี่ลบกับเท่าไหร่ครับสิบเก้าคูณห้าก็เป็น
บางคนก็อยากรู้ว่า ใครสอบบ้าง
เก้าสิบห้านะครับ
ค่ะใครสอบ
ถามพี่เป็ดหน่อย
ส่วนด้วยห้า
ตอน
มีเครื่องมีวงก็ได้
ก็จะมีค่า
ตอนตอนบ่ายก็ได้
ตอนมมาตอนตอนมอ่านหนังสือ
เท่ากับ มันก็จะเป็นตัวเลขลบ
ตอนบ่ายก่อนก็ได้เพราะว่าพี่ก็จะมีเข้า
เก้าสิบเอ็ด
เราไม่สามารถโหลด
ห้องเย็น
ส่วนห้านั่นเอง
ในระบบได้เหรอคะ
โหลดได้อยู่แต่ว่ามันมันพะกันแล้วตอนนี้มันไม่เรียก
แล้วก็ตอบนะครับ
มันไม่แยกชั้น
บ่ายเก้าโมง
มันไม่เรียกห้อง
บ่ายเก้าโมง
เรียน
แต่
ไปเอา
เอ
แต่หนู
ข้างหลังเข้า
ยี่สิบ
ข้างหลังเข้านิดนึงแขนเข้านิด
ร้อยซาว
ก็จะมีค่าเท่ากับ
นึง เนาะ
น่าจะร้อย
ลบ
แต่หนู
ซาวพี่
เก้าสิบเอ็ดส่วนห้า
น่ะอยากมีรายชื่อเก็บไว้ในมือชุดหนึ่งอยู่
เข้าเลยเข้าระบบมันแหละ
ค่ะเข้าระบบอ่า
และ
โอเน็ตเนาะค่ะ
มันจะมี
เออ แต่สวยอยู่
รายชื่อ
โอเคพี่ว่ามันจะมีชมพูเป็น
อ่าเราจะมาทบทวนการทำคร่าวๆกันนะครับ
เออ
หลักๆก็ห้องหนึ่งห้องสองละมั้งเนาะ
ค่ะใช่ค่ะ
สิ่งที่เราต้องรู้ก็คือเราต้องหา
แขนเหรอแขนก็ยาวอยู่
ต้องการหาพจน์ที่เท่าไหร่
ตอนที่หนูสำรวจน่ะ
นี่เอาเข้านิดนึง
มีเอหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่
หนึ่งสองลง
แล้วก็ค่า d นะครับ
แขนยังไงเย็บขึ้นเหรอ
ลงกับทุกคน
เพื่อที่จะได้เอามาแทนในสูตรนั่นเอง
เป็นเด็กมา
โดยสูตรของเราก็จะมี เอ n เท่ากับ
เนาะ
เอ หนึ่ง บวก n ลบหนึ่ง d จากนั้นแล้วก็แทนตัวเลขลงไปนะครับ
อุตส่าห์เบอร์ S นะมันยังใหญ่อยู่นะเนี่ย
อย่างเช่นข้อนี้แล้วก็มี เอยี่สิบ
ต้องไปเอาเข้า
แต่
ขนาดเบอร์
อ่า
ระวัง
S เลยนี่แต่เบอร์
ปวกกิน
เอหนึ่งคือ
เบอร์ S
ไปหลายขนาดเลย
อะไรครับ
เออคอยังใหญ่เนาะ
เศษสี่ส่วนห้า ก็เขียนลงไปตรงนี้เอ
พี่
หนึ่ง
พี่ก็โกง
จะมากัดพี่นำเลยนะ
ส่วน สิบเก้า นี้ก็เกิดจาก n ลบหนึ่ง นะครับ n ก็คือ ยี่สิบ ยี่สิบ ลบหนึ่ง ก็เป็น สิบเก้า
พิมพ์ลายอยู่พี่
ครับพี่พอได้ใส่กับเขา
คูณกับค่า d ค่า d ของข้อนี้ก็คือลบหนึ่งนั่นเอง
สามร้อย สามห้าบาทวะ
แต่แล้วก็คำนวณออกมานะครับ
ของพี่ไปใส่เอาวัน
ก็จะได้เป็นคำตอบ
เอาเจ๊เอาภาพจากไหน
ภาพพี่เอวหันแหล้ว
สำหรับ
เอาเอวได้แล้วเหรอ
คาบนี้นะครับ ครูก็จะให้
เอาพี่ได้ก่อนหน้านี้แล้วไง
เดี๋ยวผมจะถามพี่เอวก่อนว่าของผมได้หรือยัง
ทำการบ้านสัก หนึ่งข้อนะครับ ไม่เยอะ
ถ้าคนเอาคอเข้าคอคอ
ผมก็จะไปเอามันก็พอได้ใส่อยู่นะพี่
ผ้าผ้าพิมพ์ลายนี่แหละค่ะพี่เชน
แต่มันภาพใต้มันภาพ
อ่าการบ้านนะครับ นี่การบ้าน
ก็เดี๋ยวจะไปเอาข้างหลังเข้ากับเอาแขนเข้าเสื้อเอาขึ้นอีกเหรอให้เขาเย็บขึ้นอีกเหรอ
แขนเอาขึ้นนิดนึงไหม
การบ้านเป็นข้อที่สี่นะครับโจทย์เขาก็จะมี
เหรอได้ได้เดี๋ยวบอก
แล้วอยู่ที่เราแต่ว่าถ้า
ว่า เอสิบเอ็ด
ให้เขาดูทรงให้เนาะย้อม
แขน
เมื่อกำหนดให้
เลย โอ้ย
แขนมันใหญ่ไปพี่ว่าไม่งั้นก็ให้เขาเอาเข้าด้านข้างด้านข้างแขนให้มัน
ดูทรง เอออันนี้ดูใหญ่อันนี้เข้า
จะเอาเข้าเสื้อข้างใน
ให้เอ หนึ่งมีค่าเท่ากับ ค่าเท่ากับสี่
เอาเข้าอีกนิดนึงเนาะ
เดี๋ยวนี้มัน
แล้วก็และ และค่า d นะครับจะมีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง
กำลังใหญ่กำลัง กำลังว่าจะไปเอาเข้า
ให้นักเรียนเขียนวิธีทำนะครับ
เออ
เจนแบบห้องสอบเราต้องพิมพ์ออกมา
ที่ทำการหาว่าพจน์ที่
อบตอบต
ที่ปริ้นแล้วแต่ว่า
สิบเอ็ด นี้จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นั่นเอง
มันน่าจะไม่ได้ใช้เพราะว่าเราจะ
ใช้พี่พอสอทำทันนะแต่ทำไหน
โดยการใช้สูตรนะครับสูตรก็คือ
ถ้าเด็กไม่มีบัตรประชาชนมา
a n เท่ากับ
ใช้แบบห้องสอบค่ะ
a หนึ่งบวกกับ
ไม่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 เกี่ยวกับบัตรประชาชนเออ
สองทับสอง
n ลบหนึ่ง d
ตัวนั้นแค่เช็คชื่อเฉยๆว่าชื่อผิดชื่อถูกไหมแค่นั้น
เดี๋ยวครูจะทำเป็นโพสต์ส่งงานใน Classroom เหมือนเดิมนะครับให้ส่งทาง
บอกปริ้นก็ได้ที่ปริ้นมาแล้วแต่ว่ามันไม่ได้ใช้
Classroom เนาะ ส่วนกำหนดส่งก็ ไม่เกิน ส่ง
ต้องบอกว่า
ส่งไม่เกินวันศุกร์เหมือนเดิมนะครับ
นุห้าทับสองบ่บนุห้าทับสองบ่
อันนี้คือทำวิดีโอไว้ครับ แล้วก็ให้ทุกห้องเลย
อ๋อ นึกว่านึกว่าเอานึกว่าห้าทับสองจะได้บอกดีน้อย
ส่งไม่เกินวันศุกร์นะครับ
ออนไลน์สี่คน
มันมีเด็กที่มี